สวัสดีครับทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้านหม้อไฟแห่งความสุขของลุงต้อมนะครับทุกคนวันนี้มา พูดคุยกับส่วนที่ยากที่สุดนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ผมผ่านดาว เอ่อผมผ่านเงินสองดาวมาแล้วนะ นะครับ กับ เรื่องที่ผมคุยไปนะครับ ส่วนที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องนี้เลยฮะ นี่แหละ พนักงานนี่แหละครับ พนักงานเนี่ยเป็นส่วนงานบริการที่ยากมากนะครับ ยากมากจริงๆนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าผมอัพ นะครับ สามดาว เกือบหมดแล้วนะครับ บางบางตัวเนี่ยเป็นสี่ดาวแล้วนะครับ นะฮะบางตัวเป็นสี่ดาวแล้วนะครับ และส่วนที่ยากที่สุดนี้เองนะครับ ถ้า นะครับเราไม่เล่นกิจกรรมฟุตบอลโลก ผมต้องบอกงี้นะ ถ้าเราไม่เล่นกิจกรรมฟุตบอลโลกนะครับ โอกาสที่ คุณจะ ไปดาวหนึ่งเนี่ยโคตรยาก ผมบอกเลย ยากจริงๆนะครับ ยากจริงๆ หนึ่งชุดของฟุตบอลโลกเนี่ยได้สิบคะแนนบริการนะครับ หนึ่งชุดฟุตบอลโลกได้สิบคะแนนบริการ แต่ที่ได้เยอะกว่าก็คือเรื่องของสมุดครับ เนี่ยสมุด สมุดอัพ เลเวลพนักงาน ซึ่งในแต่ละเกมเนี่ยคุณอาจจะได้สมุดเยอะสุดสิบเล่มนะครับ น้อยสุดก็สองเล่มหนึ่งเล่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ เราก็จะได้สมุดมาอัพ นะครับในส่วนของคะแนนบริการให้มันเพิ่มมากขึ้นอย่างน้อยๆนะ อย่างน้อยๆในหลังจากหมดกิจกรรมนี้ผมเชื่อว่าจะมีหลายคนนะครับที่ที่น่าจะผ่าน อืมและอีกอันนึงที่อยากจะพูดคุยเรื่องของกิจกรรมก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนนี่แหละครับ อันนี้คือกดแล้วแลกเลยนะ ต้องตัดสินใจดีๆกดแล้วแลกเลยนะครับอ่าอันนี้คือพื้นนี่เห็นไหมคือพื้นอันนี้นะ คือพื้นฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโต๊ะ นะ โต๊ะอันนี้เลยนี่นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ไง นะพื้นกำลังใช้งานอยู่นะครับ อันต่อมาก็คือโต๊ะนี่นะ นี่โต๊ะอยู่นี่นะครับเนี่ยโต๊ะจะกิจกรรมแล้วก็จะเป็น ตัว เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยไอ้ที่แทนทีวีตรงเนี้ยนะครับ อืม ประมาณนั้นเนาะก็เลือกดูเอานะครับ มันกดแล้วมันแลกเลยนะ <laughs> ใครที่เอาอาหารก็ได้นะ อาหารมันก็น่าจะแลอยู่นะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็พยายามเก็บอยู่นะ ถ้าเก็บได้ครบเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมแลกเปลี่ยนในเรื่องของชุดไปเยอะละ นะครับ ได้ไปเยอะละนะฮะตอนนี้เหลืออีกหนึ่ง สอง สามนะฮะสี่ สาม สิบสองเหลืออีกสิบสองชุดนะครับ ก็อีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน คุณดูหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนผมได้แค่สองร้อยกว่าเองนะยังไม่ถึงสี่ร้อยเลยนะสุดท้ายเนี่ยผมต้องเก็บสมุดอัพนะครับเพื่อที่จะขึ้นทองหนึ่งแล้วถ้าเราขึ้นทองหนึ่งแล้วนะฮะถ้าเราจะไปทองสองเนี่ยคะแนนบริการบวกไปอีก หกร้อย แต่แต่แต่หลังจากนี้ไปพอเราขึ้นดาวหนึ่งปุ๊บเราจะปลดอ่าปลดล็อกเงื่อนไขระดับทองหนึ่งได้นะครับก็คืออันนี้นะครับเตรียมเงินไปด้วยนะห้าล้านกว่านะกับการปลดล็อกอันนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับนะตรงนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่า